สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาดูการใช้งานของ Dust Proof Cap สำหรับเครื่อง Air Abrasion ที่ใช้กับ Alu.Oxide ค่ะ ตัว cap นะคะจะช่วยให้ไม่ฟุ้งตอนพ่นทรายค่ะ ด้านบนนะคะจะมีรู เอาปลายทิปของเครื่องพ่นทรายใส่นะคะ แล้วมันก็จะฟุ้งอยู่ในตัว cap นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเอา suction มาต่อ อันนี้เป็น saliva ที่ถอดจุก หรือนะคะ รุ่นนี้เป็น suction ที่เป็นปลายสำหรับงาน surgical นะคะ ก็ใช้ได้ ตัว cap นะคะก็ครอบไปให้ house ไปบน crown ของบริเวณที่ต้องการพ่นทราย ฟันหน้านะคะ ด้าน lingual ก็ได้นะคะ บริเวณที่เวลาฟุ้งแล้วคนไข้จะรู้สึกไม่สบาย address cap เข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็เอาทิปใส่นะคะ เปิด suction ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่มีฟุ้งเลย ปิดนะคะ โฟกัสใน cap จะเห็นว่ามันดูดไปเห็นไหมคะ อันนี้นะคะ เมื่อกี้พ่นจริงนะคะ เห็นไหม เห็นรอยด้านๆเนาะ อันนี้นะคะ เอาไปล้างน้ำมาละ แล้วก็ autoclave ได้ 134 องศานะคะ แล้วก็ reuse ได้